ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปนอนกางเต็นท์อยู่ผาชะนะได สิได้เห็นทะเลหมอกสวยๆ หรือสิกลายเป็นผู้ประสบภัย โปรดมาติดตามกันครับ
ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปผาชะนะไดกันนะครับ ตอนนี้กำลังฮอด อำเภอสิรินธร แถวบริเวณข้ามสะพานไป เขื่อนสิรินธรครับตรงนี้อยู่หน้าพระตำหนักเขื่อนสิรินธรครับ กำลังเดินทาง มื้อนี้มารถใหญ่ครับ มอเตอร์ไซค์จอดไว้ซะก่อนครับขนเต็นท์ได้บ่ได้หลายครับมื้อนี้มารถใหญ่ครับมารถปิกอัพ สิไปกางเต็นท์อยู่ผาชะนะไดครับตอนนี้กำลังออกเดินทางอยู่ บรรยากาศตอนนี้ก็เมฆ ปกคลุมหลายครับเป็นครึมๆอากาศกำลังดีครับบ่แดด แล้วก็ใครภาวนาอย่าให้ฝนตก ไปกางเต็นท์ตื่นเช้ามาหมอกเมฆได้หลายในตื่นเช้ามาภาวนามีทะเลหมอก ตอนนี้เรากำลังจะข้าม สะพาน ลำโดมหน่อยครับ ข้ามสะพานที่เขื่อนสิรินธรตรงใต้เขื่อนนะครับ เดินทางยาวๆไปครับพี่น้องครับ กำลังถึงสามแยกสิรินธรครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอโขงเจียม ไปทางแม่น้ำสองสีแก่งตะนะครับ ขาตรงไปกับไปช่องเม็กไปวัดภูพร้าว วัดภูพร้าวก็ไปจากนี้บ่ไกลครับประมาณเก้ากิโลเมตร แต่ว่ามื้อนี้นะเราจะไปที่ ผาชะนะไดก็เลยต้องเลี้ยวซ้ายครับบนถนนเส้นทาง สิรินธรโขงเจียม นะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี รถกับบ่หลายบรรยากาศครึมๆบ่แดดครับอากาศเย็นสบาย ไปหากางเต็นท์นอนสักมื้อหนึ่งครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากนอนเฮือนเนาะ ระหว่างเส้นทางครับระหว่างอำเภอสิรินธรไปอำเภอโขงเจียมกับเส้นทาง เอ่อขี่ออกมาได้ประมาณ สองประมาณสองกิโลเมตรนะครับเส้นทางที่เราขี่รถมาก็ถือว่าสวยงามครับ ถนนลาดยางก็ดีครับ ถนนถือว่าดีเลย เออแล้วก็เป็นวิว ต่างๆนะครับที่เรามองเห็นเพลินตาครับ โดยที่ข้างหน้านี่ก็คือเป็นเนินครับเนินยาวงามอีหลีครับงามอีหลีเหมาะสำหรับการมาขับขี่รถเล่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังฮอดบ้านนาพูเหนือครับ ใกล้จะถึงที่เลี้ยวเข้าทางวัดผาชะนะไดแล้ว สวยงามครับหม้องนี้อุ
เหมือน้ฝนตกเลยทางโน้น
ย วิวสวยวิวสวย ตอนนี้เรากำลังลงเขาครับ ลงภูเขา
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงแลงครับ ตอนนี้หยุดอยู่หม้องหน้าด่านครับ เพราะว่าเป็นขาออกอยู่ จะให้ขาเข้าอีกประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ รออยู่นี่ รอจักคราวครับ เอ่อ หมดเวลาขึ้นนะครับ รออีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ อ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ปิดครับ เป็นขาขึ้นครับ เป็นขาลง ลงซะก่อนครับช่วง ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับ ก็มารออยู่จุดนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ อ่ะ รถก็หลายครับ นึกว่ามาผู้เดียวเดะ มาฮอดพู้นนะ อย่างเยอะเลยครับ ตอนนี้ครับ ขณะที่รอ ขึ้นไปผาชะนะไดรอบสี่โมงเย็นครับ ขณะนั่งรอโดนเติบครับ ฝนก็ตกลงมาแล้วครับ คาดว่ามื้ออื่น หวังว่าสิมีทะเลหมอกบริเวณหน้าผาชะนะไดเด้อ อืม อย่าให้เป็นผู้ประสบผู้ประสบภัยกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยจ่างป่างเด้อครับเด้อ ตอนนี้ครับ เราก็ได้เข้ามาจากจุดเก็บค่าผ่าน ค่าเข้าอุทยานแล้วครับ ค่าเข้ารวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาท คนจักคนก่อนนะ
คนละสี่สิบรถสามสิบ
คน คนละสี่สิบบาท สองคนเป็นแปดสิบบาทครับ แล้วก็ เอ่อ รถยนต์อีกสามสิบบาท รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ค่ากางเต็นท์บ่รู้ว่าจะได้ไปเสียอีกข้างหน้าบ่ เดี๋ยวติดตามเบิ่งนะครับเด้อ
เสียอีกคนละสามสิบบาท
ค่ากางเต็นท์เสียอีกคนละสามสิบบาทครับ ไปจ่ายอยู่ก่อนจะถึงลานกางเต็นท์เนาะครับเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางครับ อยู่แถวๆช่วงแก่งมโนรา บรรยากาศดีครับ เราได้ขึ้นผาชะนะไดตอนนี้รอบบ่ายสี่โมงแลง เนาะครับ เอ่อ หลังจากที่มันจะขึ้นก่อนหน้านี้จักโมงเนาะ ประมาณบ่าย บ่ายสองหรือเปล่า เออ บ่าย บ่ายโมง ช่วงบ่ายโมง หลังจากนั้นแล้วก็ บ่ทันก็กลับมาเป็นรอบสี่โมงเย็นเลยครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปครับ พอดีล่ะครับ เดินทางขึ้นไปเนาะ ประมาณสามสิบนาทีไปถึงลานกางเต็นท์ก็กางเต็นท์ก็ห้าโมง แลง ตอนนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับไล่ตูดกันขึ้นนี่แหละ วัดถ้ำปาฏิหาริย์เลี้ยวซ้ายครับ เสาเฉลียงคู่ตรงไป เข้าก็จะตรงไปครับไปป่าดงนาทามครับหลังจากนี้ก็จะมีลาน กว้างๆครับ ลานจอดรถกว้างๆเพื่อเตรียมความพร้อม นะครับนี่แหละครับลานกว้างๆเดี๋ยวเราจะจอดนิดนึงครับเพื่อเช็คของอยู่รถเนาะ ท้องฟ้าสวยๆครับระหว่างการเดินทางขึ้นผาชะนะไดครับ เออ อย่างสวยครับ เป็นแดดที่ส่องลงผ่านมา ผ่านก้อนเมฆลงมาครับ สวยๆครับบรรยากาศยามแลง เดินทางกันครับผาชะนะไดสิบสาม เมตรสิบสามกิโลเมตรครับ ต่อจากนี้ครับจะเป็นเส้นทางที่เป็นเลนเดียวครับแล้วก็เป็นเนินขึ้นเนินเขา ชันแน่บ่ชันแน่ครับ ในโขดหินเนาะ เส้นทางที่สวยงาม โอเคครับเดินทางกันเลย สภาพตอนนี้ครับ เดินทางมาได้เหลืออีกประมาณ ห้ากิโลหกกิโลนะครับก่อนจะถึงผาชะนะไดฝนตกครับตกอย่างแห้งเลยครับ เออไม่รู้ว่าจะกางเต็นท์ใส่ผู้มือแรงนี่ นี่ครับถึงลานกลางเต็นท์ที่ผาชะนะไดแล้วครับ <laughs> แต่ว่าฝนตกแห้งซะเหลือเกินครับ เอ้ยกางเต็นท์ใช่เนาะนี่เนาะ ดูด้านหน้ารถครับ ลานกางเต็นท์ โอ้ยกางใส่เนาะพี่น้องเลย อืม เดี๋ยวสิมาให้ฟังครับว่าได้กางใส่ มื้อนี้ครับสิมากางเต็นท์ครับสภาพจุดกางเต็นท์ครับ <laughs> โอ้ยสิมาเที่ยวหรือสิมาประสบภัยครับตามติดตามกัน จุดกางเต็นท์แต่ละจุดครับบ่ต่างกันเลยครับมื้อนี้ ว่าสิเป็นบ่ตกตกอีหลีครับ ตอนนี้ ได้ผลสรุปแล้วว่า จะเช่าเต็นท์อุทยานครับ เพราะว่าเบิ่งจากสภาพพื้นที่แล้ว กางเต็นท์เองนี่ผมว่ามันบ่คุ้มครับเช่าเต็นท์อุทยานนี่ ค่าเช่าเต็นท์สองร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับแต่ว่าค่ามากางเต็นท์นั่นคนละสามสิบบาท รวมไปเป็น หกสิบ หกสิบบาทนะครับจ่ายเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับแลกกับบ่ต้องกางเต็นท์นะครับ ที่จริงก็สายลุยอยู่ครับแต่ว่าบางเทื่อถ้ามันเป็นสภาพบรรยากาศที่มันบ่เอื้ออำนวยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เอ่อบ่ต้องไปลุยจนสุดๆปานนั้นก็ได้ครับเนาะเอาตามพอประมาณที่จริงก็สายลุยอยู่แต่ว่าสิมากางเต็นท์ตากฝนปานนี้แล้วก็นอนตากฝนปานนี้บางเทื่อมันก็จะบ่ค่อยดีปานใดนะครับเลือกเอาสิ่งที่คิดว่าเจ้าของโอเคสุดละสรุปแล้วคือได้กางคือได้ไปเช่าเต็นท์อุทยานครับเออตอนนี้กำลังเดินทางไปชำระค่าเช่าเต็นท์โอเคบรรยากาศครับข้างหลังผมที่ทางออกมาคือจุดที่เขาจะเดินทางไปเบิ่งผาชะนะไดมื้ออื่นครับคาดว่าคงจะบรรยากาศดี <laughs> คือสิบ่ตกแน่นี่ดอกคือเป็นว่าตอนนี้ครับกำลังจะเก็บของเข้าเต็นท์ครับหลังจากที่ไปเช่าเต็นท์อุทยานมาครับแป๊บเดียวครับฝนเซาตกปั๊บเลยครับว่าสิกางเต็นท์ <laughs> โอ้ยตอนนี้กำลังขออนุญาตเก็บของเข้าเต็นท์ก่อนครับอาหารเย็นเรามื้อนี้ครับหมูกระทะเออโดยเชฟขวัญครับบรรยากาศดีๆครับบรรยากาศแนวนี้ครับข้าวแลงเอ้ยดีปานหยังครับดูบรรยากาศยามเย็นครับแซ่บๆนำกันครับ
ตอนนี้สองทุ่มนิดๆครับฝนได้ตกลงมาอีกแล้ว บรรยากาศตอนนี้อยู่ในเต็นท์ครับโอ้ยตกลงมาแห้งๆฝนกระหน่ำลงมาครับตกมาแห้งหลายอ้ายฉันมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับฝนตกมานี่ตกแบบแห้งครับบ่ทันเซาเลยครับ สวัสดีผู้ประสบภัยทุกท่านครับค่ำคืนนี้ครับอยู่ในเต็นท์ขณะตอนนี้ว่าเซาเต็นท์อุทยานแล้วนะครับมีความหนาแน่นว่าเต็นท์เจ้าของอยู่แต่ยังรู้สึกว่ามันจะมีรูรั่วตามรอยปะเย็บโอเคครับคืนนี้เอาสามีซะก่อนพอกันไหมครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลา ตีห้าครับ ว่าจะลุกขึ้นไปเบิ่งทะเลหมอกฝนกำลังลงเม็ดมาอีกครับฝนกำลังตกอีกแล้ว บ่รู้ว่าสิได้เบิ่งทะเลหมอกบ่ ติดตามกันเด้อครับเด้อ ลงเม็ดมาอีกแล้วตีห้า เฮ้ย
บรรยากาศยามเช้าครับ ขนาดฝนรินปานนี้ก็มีคนมาหลายครับ มื้อนี้ ตอนนี้เรากำลังเดิน เดินไปชม ดวงอาทิตย์ขึ้นครับ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกครับ คงจะบ่ค่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใด มาชมกันครับ จั่งซี้ล่ะครับ เที่ยวหน้าฝน อิหยังก็บ่แน่นอนครับ
ตอนนี้ครับเรากำลังย่างไปชมทะเลหมอกครับ ตาม ถนน ของอุทยานเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ เดินไปเนาะเหลืออีกประมาณ ร้อยกว่าเมตรครับก็จะถึงครับ แนมไปข้างหน้าหมอกฟุ้งเลยครับ <laughs> สิมีทะเลหมอกบ่น้อ อ่ะย่างกันต่อครับ ตอนนี้เราย่างมาถึงหน้าผาชะนะไดแล้วครับ โอ้ยขาวโพลนเลยหมอกแบบฟุ้ง โอ้ข้างล่างมีทะเลหมอกโอ้อย่างงามเลยพี่น้อง โอ้มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน ตอนนี้ครับเรากำลังจะเดินทางกลับ
เอาละตอนนี้มาถึงเต็นท์แล้วครับ จังหน่อยก็จะเก็บของครับก่อนจะเดินทางกลับ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกครับโอ้ บ่แห้งแล้วครับฝนตกเมื่อคืน ไฟชีดกลางกับบ่ได้ตอกสมอครับ <laughs> มัดใส่กับล้อรถใส่กับหินเอา เอาละครับขออนุญาตเก็บเต็นท์ก่อนบรรยากาศดีๆครับแนวนี้ครับโอ้ยงามอีหลี ครับครับเดินทางลงมาจากผาชะนะไดครับ เป็นขาลงรอบบ่เกินเจ็ดโมงเอ้ยบ่เกินเก้าโมงเช้า แต่ทยอยกันลงครับ เดินทางกลับครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลานจอดรถด้านล่างแล้วครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตาม ลากันด้วยทะเลหมอกสวยๆงามๆ กับแสงแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ